เรียก เรียกเพชร
เพจ๋าขึ้นมาเยอะค่ะเพจ๋าขึ้นมาเยอะค่ะ
เพชรจ๋าขึ้นมาเร็วค่ะ
มามามา
เอาเรียกใหม่
มาด้วย
พ่อจ๋าเข้ามาเร็ว
มาด้วยกัน
กินข้าว
นี่เขานั่นก็เห็นไหม
กินข้าวเด้อจ้า
ไม่เห็นอ้วนไหม
ขอดูค่ะ
เออ เออ
แม่จ๋า
จ๋า
แม่จ๋าคือนน
เพิ่น เพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งคักมันอะไรมา
เออแม่จ๋าตื่นนอนกินข้าวเด้อจ้า
อัน อันร้านสิเมื่อบ้านร้านร้านไม่สิไปดม
อ่ะ
เฮ้ยมาเหม็นไม่ไงเพิ่นน่ะแม่เฒ่านั่นมาไหม เอามาแก้วเบิ่งคักมันนั่นนี่ก็วางสิโอ้ยก็เบิ่งคักเนี่ยพะนะ
เออทวดจ๋าของทวดจ๋าเอ็นกินข้าวกันลูก
เออเพิ่นเที่ยวข่อยเที่ยวหมากไปเรื่อยเที่ยวไม่ไม่ไปนี่ข่อยเลยสิไปดมเพิ่น
กินข้าวด้วยจ้า เอาข้าวเจ้าไปทางเขานะแม่ใกล้ๆนะแม่เขาทางน้องเพชรแน่นั่นน้องเพชรกินข้าวเจ้าเออนั่นนั่นนะ
กินกินกันกินกินกันกันว่ากิน
นักเลงเดี๋ยวลูกเนี่ยหึเมื่อร้อยปีดาก็เออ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 